ใครหน้าไหนที่คิดจะเป็นศัตรูกับประเทศไทยคนไทย ผมเชื่อได้เลยว่ามันไม่มีที่อยู่ที่ยืนแน่ ชื่อมันต้องหาย
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ครับผม ไอทหารหมวดเล็กอาจารย์ ทหารหมวดเล็กเขาได้ออกมาพูด เขาเป็นทหารกะเหรี่ยงนะผมนะ ซึ่งเป็นทหารกะเหรี่ยงก็คืออยู่ในประเทศไทยเหมือนกันนะผมนะ ใช่ไหม บางคนก็ได้สัญชาติไทย บางคนก็ไม่มีสัญชาติไทยนะครับผมนะ แต่เขาก็รักประเทศไทยไม่แพ้กับเราเลยนะครับผมนะ หมวดเล็กได้บอกว่าเหลือแต่ชื่อแน่นะครับผมนะ ถ้าว่าว้าแดงยังไม่ถอยออกไปนะครับผมนะ ประเทศไทยนะครับผม เป็นประเทศที่รักสงบมากๆ นะครับผมนะ แล้วก็ไม่เคยไปแบบไปยุ่งเกี่ยวกับใคร แล้วก็ไม่เคยไปทำร้ายใครก่อนด้วยครับผม ถ้าเจรจาได้เขาจะเจรจาครับ เดี๋ยวไปฟังทหารกะเหรี่ยง หรือว่าหมวดเล็กทหารกะเหรี่ยงคนนี้พูดนะครับผมนะว่า อย่าลองดีกับประเทศไทยครับผม ระวังคนอื่นจะเดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับทุกคน นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมหมวดเล็กพาลุยนะครับ วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2567 ปี 24 ก็จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ <coughs> มีคำถามมาเยอะก็ต้องมีคำตอบ ตอบรวมยอดทีเดียวเลย ใครหน้าไหนที่คิดจะเป็นศัตรูกับประเทศไทยคนไทย ผมเชื่อได้เลยว่ามันไม่มีที่อยู่ที่ยืนแน่ ชื่อมันต้องหาย พูดแค่นี้คงจะเข้าใจนะครับ คนไทยไม่ได้หาเรื่องใคร คนไทยไม่ได้มีปัญหากับใคร คนไทยรักสงบ แต่ก็ไม่สยบให้ใครเหมือนกัน คนไทยมีแต่ให้ มีแต่ช่วย ถ้าพวกมึงยังไม่หยุดก็ ทั่วโลกคงไม่ปล่อยไว้หรอก ทางที่ดีอ่ะ ต่างคนต่างอยู่ ออกจากพื้นที่เขาก็พอ ไม่ต้องอะไรมากมาย รู้ทั้งรู้ว่าไม่ใช่ของของเรา แค่ก้าวถอยหลังแค่นั้นก็จบ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันจะลำบาก จะลำบากชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องจะเดือดร้อน เพราะฉะนั้น คนไทยไม่ชอบความวุ่นวาย คนไทยเขาชอบอยู่ความสงบเรียบๆ เป็นประเทศที่เสรีภาพมาก คนไทยไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่เคยยุ่งวุ่นวายกับใคร แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหากับคนไทยประเทศไทย ผมเชื่อได้เลยว่า เหลือแต่ชื่อแน่ เพราะว่าทั่วโลกเขาจับตามองอยู่ ทุกคนน่ะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคนไทย เชื่อผมไหม เพราะว่าคนไทยไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่เคยไปท้าใคร คนไทยเขารักสงบ ใครที่คิดจะมีปัญหากับประเทศไทยคนไทยนะ เชื่อผมเถอะ เหลือแต่ชื่อแน่ ผมพูดแค่นี้ ก็น่าจะตีความหมายได้นะว่าผมหมายความว่ายังไงนะครับ ก็พูดได้แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับผมเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
โอ้ สุดยอดอาจารย์ ปรบมือเลยนะ แกก็พูดดีมากนะครับผมนะ ในความคิดเห็นของอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับผม สักนิดๆ หน่อยๆ ครับผม อาจารย์ พูดให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ครับ ก็อย่างที่หมวดเล็กพูดนะครับ ก็แกก็พูดดีพูดถูกหมดนะ ก็จริงตามนั้น
ใช่ครับ ส่วนผมนะครับผมนะ ก็แบบ ผมก็แบบรู้สึกแบบความรู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นแบบที่แบบมีกองกำลังที่แบบสนับสนุนประเทศไทย ซึ่งเขาก็ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับผมนะ แล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทยนะครับผมนะ และก็เขาก็ยังจะช่วยแบบออกหน้าออกตัวแทนนะครับผมนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขากับไอ้ว้าแดงก็เคยทะเลาะกันมา เคยรบกันมาก่อนนะครับผมนะ แล้วก็ทีนี้เขาก็จะออกหน้าให้ประเทศไทยนะครับผมนะ ถ้าว่าประเทศไทยไม่ชอบไม่ยอมนะครับผมนะ ประเทศไทยเราก็ไม่ได้แบบจะไอ้ต่อสู้เลยนะครับผมนะ คือประเทศไทยเราเป็นประเทศที่รักสงบนะครับ แล้วก็จะเจรจาก่อนนะครับผมนะ ประนีประนอมก่อนนะครับผมนะ จะใช้หลักการนี้นะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเจรจาไม่เป็นผลก็สามารถก็ไอ้แสดงครับผม ไอ้ที่ว่าเขาปล่อยลูกระเบิดไป ไอ้ใช้ปืนใหญ่ยิง คือเขาเรียกว่าการแสดงแสนยานุภาพของไอ้ประเทศไทยนะครับผมนะ ให้เขาได้เห็นนะครับผมนะว่า เฮ้ย มึงทำแบบนี้ไม่ถูกนะ เออ กูก็แบบไม่อยากทำพวกมึงอ่ะ พวกมึงก็แบบเป็นเด็กแค่กลุ่มชนกลุ่มน้อย แค่กลุ่มเล็กๆ อ่ะ เออ นั่นแหละ ประเทศไทยก็เลยแสดงแสนยานุภาพให้กับไอ้ทหารว้าแดงได้เห็นนะครับผมนะ ว่าไม่ยอมแน่นอนครับผม ยิ่งช่วงนี้นะครับผมนะ ทักษิณแล้วก็ไอ้ทักษิณกลับมาแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ได้ประกาศว่าไอ้จะปราบปรามยาเสพติดอีกครั้งครับผม ก็ตามนั้นครับทุกคนครับ ผมขอให้แบบคนไทยทุกคนแบบรักกันนะผมนะ แล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้ทหารไทยใหญ่ ทหารกะเหรี่ยง แล้วก็ทหารไทยด้วยนะผมนะ ซึ่งเขาได้ทำหน้าที่รับใช้ชาติอย่างเต็มที่นะครับทุกคนนะ แล้วก็เขายอมนะผมนะ ยอมแบบเสียชีพนะผมนะ เสียชีวิตเพื่อที่ว่าจะให้มีแผ่นดินให้ลูกหลานได้อยู่ต่อไปนะผมนะ ผมก็เป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาคที่ 3 แล้วก็กองทัพภาคที่ 3 นะผมนะ ซึ่งผมก็อยู่ทัพภาคที่ 4 นะ เหตุการณ์ทางใต้ก็ไม่ใช่ว่าแบบจะดีมากมายอะไร ก็พอทรงๆ ตัว ก็เห็นไหมทุกคน มีคนเสียชีวิตเกือบทุกวัน มีข่าวได้รับบาดเจ็บ ทหารโดนยิง ทหารโดนระเบิด โดนลอบยิงต่างๆ ครับผม ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราก็มากพอแล้วครับผม ขอบคุณนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันนะครับผมนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมนะ ใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมนะ สามารถโดเนทได้นะครับผมนะ หรือว่ากด Super Thanks หรือว่าสามารถสมัครสมาชิกในช่องเราได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามีเหตุการณ์อะไรคืบหน้า เดี๋ยวเราก็จะมาพูดมาบอกให้กับทุกๆ คนได้แบบได้รู้เกี่ยวกับการทหาร ส่วนมากเราจะพูดเกี่ยวกับการทหารนะครับผมนะ ใครเสียชีวิตที่ไหน เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง เขาสู้รบกันไปถึงไหนแล้ว หรือว่ามีเหตุการณ์ดีขึ้นหรือไม่ ช่องเราก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนนะ อาจารย์ไป เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะวันนี้นะอาจารย์จะมีอะไรพูดกับคุณผู้ชมสักนิดไหมครับ
ครับ เกมก็พูดไปมาแล้ว
ผมพูดไปหมดแล้ว โอ้ อาจารย์ก็ฝากอวยพรให้พี่น้องคนไทยก็รักกันอะไรก็ได้นะอาจารย์ ในแบบของอาจารย์เนี่ย เอาอาจารย์
ครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็พี่น้องคนไทยเราก็ฝากให้รักกันมากๆ ขึ้นครับ ปกติก็พี่น้องคนไทยเรารักสามัคคีกันอยู่แล้วนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
อาจารย์ก็พูดดีมากนะครับ ตอนนี้ครับผม โอเคครับผม ไปแล้วครับทุกคนครับ สวัสดีครับ